สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็ยังอยู่กับเรา NotebookSPEC เหมือนเดิมนะครับ แล้วผมแอดมินบิ๊กกับ
ใช่แล้ว แอดมินแอมค่ะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ในงาน Commart สองพันสิบห้า เนาะ
ค่ะ
และตอนนี้ก็อยู่ที่บูธ Kingston นะครับ จะมีproduct อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยดีกว่าสำหรับ product highlight นะครับของ Kingston แน่นอนก็จะเป็น เอส เอส ดี รุ่นใหม่นะครับ อย่างตัว Savage นะครับ ความจุ สองร้อยสี่สิบกิกเหลือ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นพวก ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Micro เอส ดี card แล้วก็ไฮไลท์อีกตัวนึงก็คือ HyperX Cloud นะครับ หูฟังรุ่นใหม่อย่าง Cloud ทู นะครับ ก็อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ เนาะ สีชมพูเองก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ราคาเดียวกันเลย อย่างตัวแรกก็ลดมาเหลือ สองพันสี่ร้อย นะครับ แรมต่างๆ ก็ราคาตามที่เห็นตามป้ายนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันก่อน ว่าในงานจะมีอะไรบ้างนะครับ
พี่พีคะสำหรับไฮไลท์ของ Kingston เลยเป็นตัวแรกเลยหูฟังล่องหนค่ะพี่บิ๊ก
ครับ ใช่ไม่ใช่ครับตัวแรกเป็น Cloud ทู แต่ว่าเขาไปโชว์นะครับ Cloud ทู Pink ก็เลยยังไม่มีวางอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืมแล้วตัวต่อมา
ส่วนตัวนี้เป็น Fury ดี ดี อาร์ สาม รุ่นยอดนิยมที่หลายๆคนใช้กัน
อืม
ส่วนตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ เป็น RAM ดี
ค่ะ
ดี อาร์ สี่ Predator ดี ดี อาร์ โฟร์ จาก Kingston นะครับ ตัวนี้ก็เป็น HyperX Fury เอส เอส ดี ตัวนี้เป็นอีกไฮไลท์เหมือนกันอย่าง HyperX Savage เอส เอส ดี Solid State Drive นะครับ ก็ราคาไม่แพงอย่างที่บอกกันไปแล้ว ส่วนตัวนี้ก็เป็น Flash Drive รุ่นใหม่ความเร็วสูง HyperX Fury ยู เอส บี จากทาง Kingston นะครับ
และถัดมาล่ะคะพี่บิ๊กตัวนี้
ครับสำหรับตัวนี้ก็เป็น HyperX Predator นะครับ เป็น PCIe Solid State Drive สามารถไปเสียบในคอมพิวเตอร์ได้
ค่ะ
แล้วก็ถอดตัวนี้ เอ็ม ทู เนี่ยไปเสียบใน notebook ได้เหมือนกัน ความเร็วสูงทีเดียวตัวนี้
ค่ะ
ส่วนด้านล่างก็จะเป็นทาง Predator ดี ดี อาร์ สาม นะครับ เป็น sink หนาสำหรับนัก overclock สวยงามนะครับ ก็เป็น Fury ดี
ถัดมา
ดีอาร์ โฟร์ เป็นตัวพื้นฐานนะครับ แรมพื้นฐาน ดี ดี อาร์ โฟร์ มาตรฐานใหม่ ที่สำคัญก็คือตัวนี้
ค่ะ
Data Traveler HyperX Predator ความจุหนึ่งเทราไบต์ความเร็วสูงมากนะครับ เป็นแฟลชไดรฟ์นั่นเองนะครับ แต่ความจุสูงความเร็วสูงน่าสนใจทีเดียวสำหรับของทาง Kingston นะครับ
ค่ะ
ก็ Savage Memory เอส เอส ดี แล้วก็เป็นแรมของ notebook นะครับ HyperX Impact ส่วนตัวนี้เป็น Mobile Life Wireless Gen สอง นะครับ ก็จะเป็น card reader แล้วก็เป็นปล่อย Wi-Fi ได้นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถเป็นแบบสำรองได้ด้วยความจุ สี่พัน กว่ามิลลิแอมนะครับ นอกนั้นนอกจากนั้นก็เป็นเราเตอร์ได้ด้วยเช่นกัน นับได้ว่า Kingston เนี่ยมีเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมต่างๆ ที่มันนำเสนอให้ชาวไทยได้ดูกันในงาน Commart สองพันสิบห้า
มา ค่ะ
นะครับ รุ่นอะไรครับน้องแอมอันนี้
อืมอันนี้เป็น HyperX Cloud ทู Pink ค่ะพี่บิ๊กเหมาะกับผู้หญิงน่ารักน่ารักอย่างน้องแอมอ่ะ
อืม นะครับก็สำหรับตัวนี้เป็นหูฟังเกมเมอร์นะครับสำหรับผู้หญิงเนาะจาก Kingston รุ่นใหม่ล่าสุดราคาก็ สามพัน กว่าบาท
ค่ะ
ครับก็ถือได้ว่าในในงาน Commart NextGen สองพันสิบห้า นะ ทาง Kingston เนี่ยก็มี Product ต่างๆ มานำเสนอแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ลองซื้อลองเล่นกันเยอะแยะมากมายนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจก็อย่าลืมแวะเวียนมาที่บูธนี้ได้
ได้
ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็อย่าลืม
กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
อืม แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ
ค่ะ
เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ